ผมชื่อนายสง่าทรัพย์เฮงครับคุณครูชำนาญการพิเศษวิทยาศาสตร์โรงเรียนดาราคามครับ สอนมาประมาณ30กว่าปีแล้วครับผม สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องปูพื้นฐานให้เด็กมีพื้นฐานใกล้เคียงกันและเราก็ใส่ความรู้ไปให้เขาถ้าอันไหนขาดเราก็เติมเต็มให้เขาถ้าอันไหนมีอยู่แล้วก็เสริมเพิ่มขึ้นไปต่อยอดขึ้นอีกแล้วคุณครูต้องมีเทคนิคในการที่จะ อธิบายให้เขาเข้าใจซึ่งเมื่อเราเป็นเด็กเราก็ยังมีบางเรื่องที่เราไม่เข้าใจเราก็มาใช้ปัจจุบันนี้และเมื่อเรารู้จุดด้อยของการเรียนรู้เรื่องใดเราก็ต้องพยายามหาวิธีการที่จะอธิบายเด็กให้เข้าใจในเรื่องนั้น อันดับแรกคุณครูก็จะให้นักเรียนได้สังเกต การเกิดของเสียงก่อนเป็นอันดับแรกนะครับว่าเสียงมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะลองดูนะครับนะครูก็มีแท่งโลหะหนึ่งแท่ง การสอนเรื่องที่เข้าใจยากให้เข้าใจง่ายนี่ก็เป็นธรรมชาติของครูแหละครับว่าบางทีเรื่องมันยากถ้าเรามีสื่ออุปกรณ์ดีๆคุณครูสามารถนำสื่อที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันเอามาอธิบายเขาได้อย่างเช่นเรื่องเสียงเนี่ยเราสามารถเอาแหล่งกำเนิดเสียงหรือวัตถุที่ทำให้เกิดเสียงมาให้เขาดูว่าเนี่ยเสียงมันเกิดอย่างนี้มันหลากหลายและอธิบายว่าไอ้เสียงแต่ละอย่างที่มันเกิดขึ้นนั้นมันมีความเหมือนและความแตกต่างกันอย่างไรมันมาจากแหล่งไหนได้บ้างเสียงที่เราทดลองมาเมื่อกี้นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรอันดับแรกนักเรียนทุกคนบนโต๊ะนักเรียนก็จะมีแก้วน้ำ ยกแก้วน้ำขึ้นมา และมีส้อมเสียง จากนั้นนักเรียนใช้ค้อนทุบลงไปที่ส้อมเสียงแล้วก็จุ่มลงไป ในการเคาะสิ เคาะก่อนเกิดเสียงไหม เคาะแล้วเกิดเสียงนะครับสังเกตทักษะการสังเกตลูกแล้ว
การสอนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย ครูมีบทบาทสำคัญมาก เพราะว่าครูจะเป็นคนที่ทำให้นักเรียนรู้สึกว่าเรื่องที่กำลังจะเรียนนั้นน่ะง่ายแล้วก็สนุก เพราะฉะนั้นวิธีการหนึ่งที่สามารถจะทำได้ก็คือ ครูจะต้องหาตัวอย่างหลาย ๆ อย่าง ที่สะท้อนเรื่องนั้น อย่างเช่นเรื่องเสียง ครูก็จะหาอุปกรณ์ที่เป็นแหล่งกำเนิดเสียง แล้วก็มาแสดงให้นักเรียนดู นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ว่าเสียงนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร ยิ่งนักเรียนได้มีประสบการณ์ในการเรียนรู้หลาย ๆ ชิ้น นะคะ หลาย ๆ อย่าง การสังเกต หลาย ๆ ครั้ง แล้วก็ทดลองทำหลาย ๆ ครั้ง นักเรียนจะจับ หลักการที่สำคัญของการเกิดเสียงนั้นได้อย่างดี ไม่งั้นเด็กก็จะเข้าใจว่าเสียงเกิดขึ้นได้อย่างไร
ผมขอเพิ่มขนาดใหญ่ขึ้นขนาดใหญ่ขึ้น ตัวแปรต้นแตกต่างขึ้น ทุบลงไปที่ส้อมเสียง โอ้กระจายเลย แรงขึ้นนิด สั่นแล้วกระเด็นกระจาย สั่นไหมสั่นไหมลูก นะเพราะนั้น เห็นยังว่าเสียงเกิดขึ้นจากการสั่นของมวลเนื้อวัตถุใช่ไหมครับมวลเนื้อวัตถุ ถูกตีก็เกิดการสั่นสะเทือน คลื่นที่สองชนิดคือคลื่นตามยาวกับคลื่นตามขวาง นะแต่นี้คลื่นเสียงไม่ใช่คลื่นตามขวางเป็นตามยาวคลื่นตามขวางนักเรียนเห็นจากการทะเลมีลมคลื่นจะขึ้นลงคลื่นจะขึ้นลงแต่คลื่นเสียงเป็นคลื่นตามอัดกระแทก ตรงไหนอัดจะ มีคลื่นถี่ตรงไหน ขยายเป็นคลื่นห่างถ้าดูอย่างนี้อาจจะไม่เข้าใจคุณครูก็มีอุปกรณ์แสดงการเกิดคลื่นเสียงนะด้วยลวดสปริง อันนี้ลวดสปริงเราก็เอาลวดสปริงให้เพื่อนจับปลายด้านหนึ่ง หนูจับปลายด้านหนึ่งครับครับถ้าคุณครูสะบัดแบบงูเลื้อย แงบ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 งูเลื้อยแฉบแฉบแฉบอย่างนี้เขาเรียกว่าตามขวาง นักเรียนสังเกตลูกคลื่นจะขวาง แต่คลื่นเสียงไม่ใช่แบบนี้ลูกนักเรียนดูคลื่นเสียงเป็นแบบนี้อ้าวครับ เห็นไหมครับนักเรียนจะมีช่วงอัดและช่วงขยาย ช่วงอัดและช่วงขยายครับนี่คือลักษณะของคลื่นเสียง
การเปลี่ยนจากสิ่งที่มองไม่เห็นหรือนึกไม่ออกเนี่ยให้กลายเป็นสิ่งที่มองเห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้น ก็จะทำให้เด็กเข้าใจมากขึ้น อย่างที่อาจารย์สง่าได้ทดลองนะคะ เอาใช้ลวดสปริงนะคะ ก็จะเห็นว่ามีคลื่นนะคะ อัดและขยายเนี่ยวิ่งไปตามขวดลวดสปริง ตามความยาวของขวดลวดสปริง อันนี้เป็นการเปลี่ยน เรื่องของ รูปนามธรรมนะคะซึ่งไม่รู้จักหรอกคลื่นเสียงเป็นยังไงให้เป็นรูปธรรมโดยให้เห็นว่าคลื่นเสียงที่อัดมาทางสลิงนะคะทางลวดสลิงนั้นน่ะมีส่วนที่เป็น อัดแล้วก็ขยายอัดแล้วก็ขยายวิ่งไปตามแนวของลวดสลิงเด็กก็เข้าใจว่าอ๋อที่บอกว่าคลื่นเสียงเป็นคลื่นตามยาวเป็นอย่างนี้นี่เอง วิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัวเราทุกคนนะคะแล้วก็เกิดได้ทุกวันปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์เยอะแยะมากมายที่เราสามารถนำมาใช้สอนนักเรียนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยครูต้องไม่ ลืมนะคะแล้วก็เมื่อมีโอกาสก็ต้องพยายามที่จะ ฉกฉวยโอกาสในการที่จะเอาสิ่งรอบตัวนะคะหรือธรรมชาติที่เกิดขึ้นเนี่ยมาสอนนักเรียน ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ให้เกิดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ที่ดีแล้วก็ประทับใจได้ด้วย
สวัสดีครับนักเรียนทราบไหมครับสุริยุปราคาเกิดขึ้นได้อย่างไรคุณครูจะยังไม่บอกว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรแต่จะใช้โมเดลช่วยอธิบายเพื่อให้นักเรียนเกิดความกระจ่างว่า มันเกิดอะไรขึ้นที่ ทำให้เกิดอุปราคาเงาทอดบังกันทีนี้การเกิดเงามืดเนี่ยมันเกิดได้หลายวิธีนะวิธีหนึ่งเงาของ โลกบังดวงจันทร์กับอีกวิธีหนึ่งเงาของดวงจันทร์บังโลกนะครับ นะ เพราะฉะนั้นมันมีสองกรณี กรณีหนึ่งคือ ดวงจันทร์ อยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกระหว่างที่ดวงอาทิตย์หมุนรอบตัวเอง บริวารของดวงอาทิตย์จะโคจรเราใช้คำว่าโคจรคือเดินทางไปรอบดวงอาทิตย์ขณะที่บริวารของดวงอาทิตย์โคจรบริวารของโลกก็โคจรรอบโลกไปด้วยเพราะฉะนั้นดวงจันทร์เป็นบริวารของโลกก็จะโคจรรอบโลกขณะที่โลกก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์เป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองและส่งแสงสว่างมาให้แก่บริวารบริวารที่เป็นดาวเคราะห์และบริวารของดาวเคราะห์ก็ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์บริเวณที่ได้รับแสงอาทิตย์ก็จะสว่างส่วนด้านที่ไม่ได้รับแสงสว่างถ้าเป็นของโลกก็เรียกว่ากลางคืนถ้าเป็นดวงจันทร์ก็คือแรมข้างแรม นะเงามืดนะเพราะนั้นเมื่อดวงจันทร์มาอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับโลก ดวงอาทิตย์ส่องแสงมายังโลกแต่มี ดวงจันทร์มาเกิดเงา ขึ้นและเงาของดวงจันทร์นั้นจะทอดไปยัง โลกทำให้เกิดเงามืดบนโลกและเงาของ ดวงจันทร์มีสองลักษณะคือเงามืดกับเงามัว เงามืดนั้นคืออยู่ตรงบริเวณที่แสงดำมืดสนิทของดวงจันทร์ทอดไปบังคนบนโลกส่วนนั้น คนบนโลกส่วนนั้นก็จะอยู่ในเงามืด ส่วนคนที่อยู่ในเงามัวจะเห็นเป็นบางส่วน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาดูเงามืดระหว่าง ดวงอาทิตย์ โลกและดวงจันทร์
ครูก็สอนจากแบบจำลองนะคะหรือโมเดล แต่เมื่อมีโอกาสว่าจะเกิดสุริยุปราคานะครูก็ต้องเตรียมเด็ก แล้วก็โยงความรู้ที่เคยเรียนเรื่องสุริยุปราคาในเรื่องของใช้โมเดลไปพาเด็กออกไปเลยนะคะที่จะเห็น ว่ามันเกิดขึ้นอย่างไรนะคะอย่างเช่นถ้ามีท้องฟ้าจำลองก็ไปใกล้ๆท้องฟ้าจำลอง ถ้าไม่มีเรียนสุริยุปราคาเรียนได้ทุกที่นะคะตรงไหนก็เรียนได้นะคะเพราะดวงอาทิตย์อยู่กับเราทุกที่ทุกหนทุกแห่ง
ที่เราพานักเรียนไปศึกษานอกสถานที่ไปดูสุริยุปราคาทำให้เด็กเข้าใจได้ง่ายบอกว่าไอ้ใครมันบังใครดวงจันทร์บังโลกหรือโลกบังดวงจันทร์เพราะว่าเด็กบางทีสับสนว่าเงาอะไรบังอะไร เป็นการช่วยให้เด็กนั้นนำสิ่งที่เขาเรียนรู้ในห้องเรียน หรือจินตนาการที่เขาเคยมีอยู่เก่า ไปสู่โลกแห่งความเป็นจริง จะส่งผลดีให้แก่ผู้เรียนคือได้รับรู้วิทยาศาสตร์ในแง่ของความเป็นจริงมากกว่าการจินตนาการ อย่างน้อยเขาก็จะได้ประสบการณ์ตรงทำให้เขาได้ทั้งความรู้ได้ทั้งทักษะ นักเรียนดูแสงที่ลอดใบไม้มาเป็นกลมๆลูกมันจะเหลือครึ่งเดียวเห็นไหมลูกเห็นไหมถ้าเงาของดวงจันทร์มันมืดอย่างนี้มันมาปั๊บมันก็จะเป็นเสี้ยวบังอยู่ในแสงดวงอาทิตย์ซึ่งเป็นแสงกลมๆ
แต่มันจะไม่ดำ
จะไม่ดำขนาดนี้ อันนี้เป็นแค่ใบไม้เพราะว่าอยู่ใกล้แล้วอยู่ไกลเงามันจะยิ่งอยู่ไกลเงามัวจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ถ้าอยู่ใกล้เงา มืดจะใหญ่ถ้าอยู่ไกลเงามืดจะเล็กเงามัวจะใหญ่ อันนี้เป็นหลักวิทยาศาสตร์อันหนึ่ง
เด็กสามารถดูดวงอาทิตย์ดูสุริยุปราคาได้จาก ผ่านนะคะช่องของใบไม้ก็จะเห็นว่าอ๋อสุริยุปราคาเนี่ยถ้าเกิดทั้งดวงเราเรียกว่าสุริยุปราคาเต็มดวง ถ้าเกิดบางส่วนเราเรียกว่าสุริยุปราคาบางส่วนนะคะแล้วก็เด็กสามารถเรียนรู้ได้ว่าของใหญ่ๆอย่างเช่นดวงอาทิตย์ นะคะถ้าอยู่ไกลโลกมากๆของเล็กๆเช่นดวงจันทร์เนี่ยมันสามารถที่จะบังดวงอาทิตย์ได้ นี่ก็เป็นความรู้ที่เกิดขึ้นจากปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะเพราะฉะนั้นเด็กเรียนรู้แล้วได้ความรู้แต่ละส่วนแต่ละส่วนเหล่านี้ เด็กก็สามารถที่จะนำมาร้อยเรียงเป็นองค์ความรู้ที่เกิดจากตัวเองในการเรียนรู้เรื่องของสุริยุปราคาได้ จากเหตุการณ์ที่เกิด ในธรรมชาติ
ถ้าคนบนโลกอยู่ตรงเงามัวก็จะเห็นมืดเป็นบางส่วนและเห็นแสงอาทิตย์ เพราะฉะนั้น ดวงจันทร์ทั้งดวง บังดวงอาทิตย์ได้หมดเลย คำว่าเงาบังต้องบอกว่าเงาของดวงจันทร์บังโอเคไหม อย่างนี้เขาเรียกว่าสุริยุปราคา ไม่ใช่จันทรุปราคาถ้าจันทรุปราคาก็อีกแบบหนึ่งคือโลกทอดเงาไปบังดวงจันทร์ซึ่งก็เปลี่ยนตำแหน่งกันระหว่างโลกกับดวงจันทร์ส่วนดวงอาทิตย์ยังตำแหน่งเดิมนะ
บทบาทหน้าที่ของครูวิทยาศาสตร์ที่ดีนั้นนะคะจะต้องเปิดโอกาสให้นักเรียนคิด หาตัวอย่างให้นักเรียนมาได้ทดลองศึกษา แล้วก็ หาข้อมูลและพยายามกระตุ้นป้อนคำถามให้นักเรียนสามารถสรุปความรู้นั้นออกมาได้ด้วยตัวนักเรียนเอง แล้วก็เชื่อมโยงให้เห็นว่าวิทยาศาสตร์คือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของนักเรียนทุกคน เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องเรียนรู้อย่างยิ่ง